ก็กลับสวัสดีผมวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะเพิ่มยอดแชร์บน Facebook กันเองนะผมใครที่ยอดแชร์น้อยๆผมก็อยากจะเพิ่มผมตรงนี้ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ผมได้เลยนะครับส่วนลิงก์นะผมลิงก์ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนี้ผมผมกดลิงก์ผมเข้ามาได้เลยนะครับผมก็จะเข้ามาในหน้า เค เอ็ม Social เลยนะครับ หน้าตาผู้บริการ เค เอ็ม Social ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมใครที่เคยสมัครการใช้งานผมตรงนี้ให้กดลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครยังไม่เคยสมัครการใช้งานผมตรงนี้ให้กดสีเขียวตรงนี้ได้เลยครับผม อันนั้นสมัครการใช้งานผมตรงนี้ย้ายลงชื่อผู้ใช้นะผมแล้วก็อีเมลนะครับผมแล้วก็รหัสผ่านครับผมแล้วผ่านยืนยันผมตรงนี้ให้ใส่เหมือนกันนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กนะผมฉันไม่ใช่โปรแกรมมันมาตรงนี้ด้วยนะผมติ๊กด้วยนะครับแล้วกดสมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้เลยนะครับผมแต่ถ้าใครนะผมมี Gmail อยู่แล้วนะครับผมหรือว่าอีเมลอยู่แล้วนะครับผมก็กดล็อกอินด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับผม อ่าก็ประมาณนี้นะผมหน้าสมัครการใช้งาน เค เอ็ม Social นะครับ อ่าของผมก็มีลงชื่อเขาใช้อยู่แล้วนะครับผมจะขอกดลงชื่อเขาใช้เลยแล้วกันนะผมตรงนี้นะครับ อ่าครับผมกดลงชื่อเขาใช้มาแล้วผมแพลตฟอร์มด้านในก็มีประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะมีทั้ง Facebook นะผม Instagram นะผม YouTube นะผม TikTok นะผมและอื่นนะครับผม อ่าแล้ววันนี้นะผมวันนี้เราจะเพิ่มยอดแชร์บน Facebook ก็นะผมก็กดที่ Facebook เลยนะครับ ส่วนหมวดหมู่ตรงนี้นะผมหมวดหมู่ตรงนี้คุณเลือกหมวดหมู่ที่คุณต้องการได้เลยครับผมอ่าวันนี้ผมจะเพิ่มยอดแชร์นะครับ นี้แล้วกันนะผมเพิ่มยอดแชร์โพสนะครับผมส่วนบริการตรงนี้ผมบริการตรงนี้คุณเลือกบริการที่คุณต้องการได้เลยครับผมขอเลือกเป็นแรกแล้วกันนะครับ ส่วนลิงก์นะผมลิงก์ตรงนี้คุณไปก๊อปที่คุณจะเพิ่มได้เลยครับผมคุณบนนี้นะครับผม กลับมานะผมแล้วก็วางครับผมก็เป็นสิ้นแล้วครับส่วนจำนวนนะผมจำนวนตรงนี้คุณเลือกจำนวนที่คุณต้องการได้เลยครับผม ขอเลือกเป็นร้อยหนึ่งแล้วกันนะครับ จะลงเข้ารายเฉลี่ยมาให้ผมและค่าใช้จ่ายไปนะครับผมก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมแต่ถ้าใครไปกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้ผมก็มีรายละเอียดทางด้านขวามาอ่านก่อนได้นะครับ นี่ครับผม ขอกดสั่งซื้อเลยแล้วกันนะผมตรงนี้นะครับ กดสั่งซื้อเสร็จผมตรงนี้ได้รับการสั่งซื้อแล้วผมเป็นหน้าแถบสีเขียวๆตรงนี้ก็เป็นอันสิ้นแล้วนะผมไปรอสักครู่ผมตรงนี้อ่าระหว่างเราตรงนี้ผมก็ไปดูแพลตฟอร์มอื่นๆกันดีกว่านะผมจะใช้ปล่อยการซื้อเรานะครับ อ่าปล่อยการซื้อเราผมตรงนี้ก็มีทั้งเลข ไอ ดี ของเรานะผมก็ลิงก์ของเรานะผมตรงนี้เขียนว่าเราดำเนินการผมตรงนี้เราสักครู่นะผมประมาณนี้ครับผม ไปดูแพลตฟอร์มการเติมเงินของเราดีกว่าเนี่ยไปดูแพลตฟอร์มการเติมเงินของเราดีกว่านะครับ แพลตฟอร์มการเติมเงินของเราก็มีสามหลักๆนะผมตรงนี้มีทางพร้อมเพย์นะครับผมแล้วก็ TrueMoney Wallet นะผมแล้วก็คริปโตนะครับแต่ถ้าใครยังไม่เคยเติมเงินตรงนี้ผมก็มีคำแนะนำด้านล่างมาอ่านก่อนได้นะผมประมาณนี้ครับผมก็มีอยู่สามอันเลยนะครับ ประมาณนี้ครับผมแล้วค่อยกดยอดเงินเติมด้านล่างตรงนี้นะครับ อันนี้ผมการเติมเงินครับผม ส่วนเพื่อคนไหนถ้าผมจะติดต่อแอดมินนะครับผมหรือว่าช้าหรืออะไรอย่างนี้ผมก็สามารถติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยนะครับ โอกาสติดต่อไอพีตรงนี้ผมติดต่อที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับผม add ไลน์ก็ได้นะผมหรือว่าสแกนไลน์ คิว อาร์ Code แบบนี้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ครับผม ส่วนตัวช่วยเหลือผมก็มีทั้งหมวดหมู่แล้วผมก็แจ้งปัญหานะผมแล้วก็เลขออเดอร์นะครับผมแล้วก็ข้อความครับผม ประมาณนี้ครับผมก็ติดต่อแอดมินนะครับผม อ่าแล้วตอนนี้ผมไม่ทำการเสียเวลาดีกว่านะครับผมจะขอกลับไปหน้าเดิมนะครับ ตอนนี้ยอดแชร์ก็มีแค่สิบห้าแชร์เองนะผมจะขออนุญาตรีหนึ่งทีนะผมว่ายอดผมจะเพิ่มไหมผมตรงนี้นะครับ แชร์นะครับ รีไปแล้วนะผมตัวนี้ยอดผมก็เพิ่มไปที่เรียบร้อยผมอ่าก็เพิ่มมาเป็นร้อยสิบห้าแชร์เป๊ะๆเลยนะผมตรงนี้นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นอะไรที่เสร็จสิ้นแล้วผมตรงนี้ก็ไม่มีแล้วผมยอดผมก็เพิ่มไปที่เรียบร้อยแล้วผมอ่าก็ประมาณนี้เลยครับผม ไม่มีแล้วผมตรงนี้กลับมาที่เดิมกันดีกว่านะครับ หน้าการติดต่อมีตรงนี้ผมก็แนะนำไปที่เรียบร้อยผมแต่เพื่อนคนไหนถ้าผมสนใจนะครับผมอยากทำตามแบบนี้นะผมก็มาที่แนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วแนะนำเพื่อนตรงนี้ผมก็สามารถเข้าลิงก์ผมไปแชร์เพื่อนๆของคุณได้เลยนะผมถ้าเพื่อนๆของคุณนะผมเติมเงินขั้นต่ำนะผมหรือว่าสมัครขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปผมตรงนี้บริษัทค่าตาคอมมิชชั่นหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ด้วยนะผมอ่าก็เป็นประมาณนี้นะผมน่าแนะนำเพื่อนนะครับ ประมาณนี้ครับผม แล้วก่อนจบคลิปนี้ผมผมก็มีแนะนำเหมือนกันนะครับผมคือซีรีส์หนึ่ง จี นะครับ ซีรีส์หนึ่ง จี นะผมตรงนี้จะเปิดให้ดูก็ต่อเมื่อนะผมคุณต้องเติมเงินขั้นต่ำหนึ่งห้าร้อยบาทขึ้นไปครับผมก็จะเปิดดูฟรีแล้วผมมากกว่าสามร้อยเก้าสิบสองเรื่องเลยนะครับผมมีภาคไทยซับไทยนะผมตรงนี้ครับผมมาเลือกดูกันได้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับผมหรือใครว่างๆก็มาเลือกดูกันได้ผมตรงนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับผมในคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วผมจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะผมถ้าพูดผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับกลับลาแล้วครับผมขอบคุณครับ